สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันนะครับ ต่อเนื่องจากมื้อวานนะครับมื้อวานไปทาง ปราจีนสระแก้วฉะเชิงเทรานะครับ3คันรวดมื้อนี้ก็มาต่อกันที่ อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อันนี้สอบถามเพิ่นนะครับเป็นคันแรกของน่าจะเป็น เขต ตำบลนี่นะครับ ตำบล เนี่ยตูมใหญ่นะครับตำบลตูมใหญ่นะครับ เป็นคันแรกนะครับของตำบลเลยนะครับ นี่เป็นฟอร์ด ไอ้บ่แยกระบบนะครับเด้อนะครับแต่ว่าเพิ่นเอากระบอกนำทางอู่เฮาคือเก่านะครับ เลย พุ่นไปพุ่น ฟอร์ด เอาเลยเลย นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ รถกำ ใหม่ๆนะครับเนาะ คันแรกของตำบลนะครับ อะไรวะ นี่นะครับ ผู้ใดสนใจติดต่อสอบถามเขาว่าเบิ้งนะครับนี่ เขาติดได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ยกสูงนะครับฟอร์ด สวยงามเลยนะครับ รถรุ่นใหญ่ยกสูง แต่งานดีนะคล่องโตนะครับ นะครับโครงสร้างเขาเฮ็ดให้ เข้ากับตัวรถนะครับ กระทัดรัดนะครับ แข็งแรงนะครับ สวยงามเลยนะครับพี่น้อง การใช้งานนี่ คล่องโตแน่นอนนะครับ บ่หนักรถจนเกินไปนะครับบ่ใหญ่โตทางนะครับ นี่เพิ่นก็กำลังกู้มันกันนะครับ นี่ทางนี้เพิ่นตัดต้นขายนะครับ ขายต้นพร้อมนะครับ รอรถนั่งถ่านะครับ ว่าสิมาง่ายบ่เนาะว่านะครับ เพิ่นสิไปกู้มันครับ เพิ่นว่าแบกเอามันล้าหลายนะครับ รอแนวยกนะครับ ก็จัดมาให้เรียบร้อยนะครับ นี่อู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับ เบอร์โทรการติดต่อนะครับ ตามนี้แล้วครับ เบอร์โทรนะครับ หรือสิแอดไลน์มาก็ได้นะครับ แอดไลน์ด้วยเบอร์โทรนะครับ ให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวเสร็จจากนี้นะครับ มื้ออื่นนะครับ เตรียมตัวขึ้นของไปเส้นอุดรกาฬสินธุ์นะครับ สิมีสองกระบอกนำเด้อครับ รอบต่อไปสองกระบอกนะครับ ถ้าติดตามชมกันเลยนะครับ มื้ออื่นนะครับ มื้ออื่นยามมื้อแลงขึ้นของนะครับ อุดรกาฬสินธุ์นะครับ สองคันนะครับ